กินข้าวเรียบร้อยแล้วไอ้ตัวเล็กสองตัว มันหนาวครับผม หนาวมากบ้านเรา อากาศบ้านเราวันนี้หนาว หนาวสุดๆครับผม สวัสดีตอน ห้าโมงกว่าๆครับผมยังไม่หกโมงแต่มืดตึ๊บเลย อือหือ รถเกี่ยวกำลังเกี่ยว เกี่ยวข้าวอยู่ครับผม ลมแห้งครับผมตัวหน่อยยืนจน ข้างกระไตสั้นพี่น้อง รถเกี่ยวไทยรถเกี่ยวบรรยากาศรถเกี่ยวครับผม อ่าหน้า มืออื่นนั่นคือเกี่ยว ของหน้าตาหน่อยครับผมมืออื่นนั่นสิเกี่ยว เบิ่เหลียว่าว่าหน้าตาหน่อย มีให้เดียวนึง <laughs> หน้าป่า อืม น่าจะว่ามีให้เดียวนึงครับผม เดี๋ยวซูมให้มั้ง เกี่ยวข้าว บรรยากาศ ค่ำๆตอนแรงครับผม บ้านตาหน่อย โอแปลว่า อาบน้ำใส่เสื้อกันหนาวเรียบร้อยแล้วเก็บที่นงที่นอนเรียบร้อยแล้วครับผม อืม นอนอย่างเดียว บรรยากาศบรรยากาศดีพี่น้อง ถ้าแคมปิ้งก็ โอเคเลย ช่วงนี้กำลัง กำลังหนาวเงี้ย ต้องมีไฟฝิง บ่มีไฟฝิงนี่โอ้ยข้างกระไตสั้นครับผม พี่น้องทางกรุงเทพมานี่ รับรองมาเจอบรรยากาศ บรรยากาศ ตอนนี้นะ รับรอง ผู้ใดขี่ฮ้อนอยู่กรุงเทพเพิ่นฮ้อนนี่มาเจอบรรยากาศ หน้าหนาวอีสานเท่านี้ รับรอง ข้างกระไตสั้นครับผม ไป มื้ออื่นสิเกี่ยวเขา ขอบคุณทุกท่านเดี๋ยวจะไปมุงบรรยากาศน้ำกันครับขอบคุณหลายๆ รถเกี่ยวข้าวเห็นไหมโอ้ยมีไฟด้วย โอ้ยมีไฟไหนเนาะ เขาเจ้าก็สิเกี่ยวพันนี้ให้มันแล้วครับผมแล้วก็ มื้ออื่นเขาเจ้าก็เอารถจอดแล้วก็สิเกี่ยว เอ่อ นาของป้า เนาะโอเคครับไปก่อนสวัสดีครับ